นางยานี รัตน์บริรักษ์ รักษาการผู้อำนวยการสำนักงานเสริมสร้างระบบสื่อและสุขภาวะทางปัญญา หรือ สสส. กล่าวว่า สสส. ได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต 2 ทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการหรือ MOU เพื่อดำเนินการโครงการวิจัยและพัฒนาโรงเรียนต้นแบบ อ่านเขียนเรียนรู้อย่างมีความหมาย สมวัย และมีความสุข หรืออ่าน อาน อ๊าน เพื่อลดภาวะสูญเสียการเรียนรู้ หลังทั่วโลกต้องเผชิญสถานการณ์โควิด-19 ทั้งนี้ได้เลือกพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลผ่านศึก อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว ในโรงเรียนขนาดเล็ก เพื่อพัฒนาโมเดลต้นแบบของสถานศึกษา ที่ใช้การอ่านหนังสือให้กับเด็กฟัง ซึ่งจะทำให้เด็กๆ มีพัฒนาการการเรียนรู้อย่างก้าวกระโดด สร้างกระบวนการเรียนรู้อย่างมีความสุขในกลุ่มเด็กปฐมวัย และเชื่อมรอยต่อของวัยเรียนประถมศึกษา เพื่อนำไปสู่การจัดการความรู้ และขยายผลในสถานศึกษาอื่นๆ